ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมนะครับ MyLittlePuppy นะครับผมเกมเอาใจสายคนรักน้องหมานะฮะ โอ้โห แค่ EP แรกก็ล่อน้ำตาไปแล้วนะครับผม <laughs> มาครับ เดี๋ยวเราไปต่อ EP ที่ 2 เลยนะครับผม ต่อจากครั้งที่แล้วครับผมน้องของเรานะครับ ได้กลิ่นพ่อนะครับผม มาจากประตูสายรุ้งนั่นเองนะฮะ โอ้โห ไปครับ ไม่รู้ว่าน้องมันจะทำเรื่องอะไรหรือเปล่านะฮะ นี่เห่านะฮะ โอ้ผมคิดว่าพ่ออยู่ที่นี่นะ เทวดาหลับ <laughs> เทวดามีคีย์การ์ดด้วยตรงหน้าอกอะ <laughs> เตือนเร็วครับ ผมบอกว่าพ่ออยู่ที่นี่ไง เออ <laughs> เอาเลยเว้ยอะไรวะ เออ อ๋อไปหาคุณเทวดานะฮะ คุณทวดนะ คุณทวด นะครับ วิ่งไปหากันฮะ เป็นเกมแนวแบบว่า จะพูดไงดีอะภาพมันสวยมากเลยเพื่อน ดูดิ โอ้โห ไปครับ ไปหา ปู่ทวดเทวดากันนะฮะ เอ้าโอเคกระต่ายมันยังวิ่งหนีอยู่อ่ะ เออ ท่านนะฮะ ว่าไงเจ้าหนาน้อย ฮะ งงครับ งง ผมคิดว่าพ่ออยู่ที่นี่นะฮะ <laughs> เป็นไปไม่ได้เหรอ นี่ช่วยผมด้วยครับ <laughs> น่ารักอะ เออ ปฏิเสธอย่างเดียวเลยอะ กูว่าน้องมันต้องทำอะไรแน่ๆเลยอะเชื่อกูดิ หงอยเลยอะอันนั้นคิด อันนั้นทำตา อ้าว ปิ๊งปอง เอาเลยครับ คิดเรื่องบันเทิงอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไปหาหมาไอ้ตัวสีขาวเหรอ เพื่อนของเราครับที่เจอกันตอนเริ่มเกมอ่ะ เออ ไอ้ขาวแล้วอยู่ไหนอ่ะ อันนี้จอห์นวิกนะฮะ จอห์นวิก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  ดูทางไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ทางที่เราเจอครั้งแรกเนาะ ไปกันครับเชี่ย เอ้า ตาย <laughs> เฮ้ย น้องตกสวรรค์ <laughs> ลืมดูฮะ เนียนจัด ไปครับ ไปครับ มาแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย งงครับงงงง <laughs> ผมต้องไปหาพ่อนะฮะ <laughs> น่ารักอะ ตามมาครับ ทำไมอะกูก็ฝับเราก็ไปแบบไม่ค่อยเข้าใจนะอ๋อไปหาเทวดาคนที่นอนอยู่นะครับ ตามมาตามมา มันก็เป็นเกมที่แบบเข้าใจง่ายดีครับไม่มีแบบ เขาเรียกว่าไม่มีซับแปลอะไรเงี้ย แบบว่า เขาจะพูดไงดีวะไม่มีไกด์อะไรเงี้ยแต่มันเป็นเกมแบบไม่ยากเล่นได้อะสบายๆครับ มันจะมีปุ่มนำทางเนี่ยเรากดดมกลิ่นฮะแล้วก็ไปตามที่ลูกศรที่มันนำทางมันฮะ มีคีย์การ์ดด้วย <laughs> เทวดามีคีย์การ์ด เอาแล้วสองนี้ทำอะไร กูว่ากระโดดข้ามแน่เลยเชื่อดิ อะไรอ่ะ อ๋อแอบ อะไร <laughs> อ้าวเฮ้ยโมโหโมโห นั่นไง นี่โชคดีนะเพื่อน ไปครับ อุ้ยขุดเมฆเหรอ มุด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  เอาแล้วครับไปครับสะพานสายลุงฮะไปหาพ่อกันฮะ ไหนไหนไหน โคตรเท่อะเฮ้ยเกมมันน่ารักมากเลยอะ <laughs> มันวิ่งแล้วมันมีสเก็ตดาวอะ เล่นได้ทุกวัยนะครับแต่ว่าคนที่แบบมี คนที่แบบว่าเซนซิทีฟมากเนี่ยไม่แนะนำให้มาเล่นนะครับ ไม่งั้นมึงตุ มึงโดนแน่ครับน้ำตาเป็นลิตรแน่เฮ้ยสไลด์สไลด์ เฮ้ย ไปไหนอะ ว้าวเดี๋ยวบอกไปจุดตีนะเว้ย อะไรอะ เฮ้ย โอ้ยปู่ทวดมา ปู่ทวดเทวดามา เกือบไปมึง <laughs> อะไรอ่ะลงมาโลกมนุษย์เหรอ อะไรอ่ะ ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับ ผมจะไปหาพ่อนะฮะ <laughs> ไม่ได้ครับปู่ทวดบอกไม่ได้นะฮะเฮ้ยยายหนูได้โปรดนะผมคิดถึงพ่อ โอ้ปู่ทวดยอมแล้วครับ ชี้เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อมีปีศาจไล่เหรอ โอ้ มันจะวงแหวนเราไปเหรอ โอ้จะมีปีศาจเหรอเอาวงแหวนเหรอ อะไร ผีเสื้อนำทางแน่เลยอะเชื่อดิ นี่โชคดีได้หนูน้อย โคตรเท่ นี่โชคดีโชคดี ครับสวัสดีครับ เฮ้ย อ๋อ นั่นแน่เลยอะตอนนี้เรากลับมาโลกมนุษย์เลยใช่ไหมแล้วแบบว่าเราต้องอำพรางวงแหวนสวรรค์นะฮะ ป่าแห่งความเดียวดายไม่ใช่หรอมั้ง มันนรกหรือเปล่าวะ <laughs> มันคือนรกหรือเปล่าอะโอเคครับเอาไป ไปครับตามไปหาพ่อนะฮะ อะไรปิ๊งปิ๊ง เฮ้ย อะไรอะ กระโดดครับกระโดดยังไงวะอ๋อมันต้องนี่ นี่โอ้มีแพมีพิกเซลไอ้แพสเซอร์ฮะ น่าใช่นะเขาเรียกงี้ใช่ไหม โอ้ตัวแม่งก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะฮะดูตูดดิ <laughs> นี่ ตูดมันตุ้ยหนุ่ยจังเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวมีขวดยาเว้ย จะบอกเกมนี้มีนั่นด้วยนะ อะไรครับรสชาตินี้อธิบายไม่ถูกดื่มยาน้องหมา1 ขวดนะฮะตามคุณผีเสื้อไปนะครับ อะไรอะ อ๋อเฮ้ยวาบกระโดดครับ วาบ เดี๋ยวคืออะไร อ๋อเข้าใจแล้วเรารากไม้นะฮะไอ้ดันไม้นะฮะไปไว้ นี่ครับเอาไว้ตรงนี้ฮะ นี่โดครับวาบเอ้ย <laughs> ขึ้นไหมฮะขึ้นไหม นี่สไลด์มีสไลด์ด้วย เดี๋ยวว้ายเหี้ย ขอโทษ นี่ครับฮึบ มันเป็นกระดานนะครับเรารอเอ้ย ไปครับ ป๊าบ ว้ายเชี่ยไอ้ห่าเอ้ยตกใจหมดอีกเวน วิ่งครับ วิ่งโอ้ยมันเป็นไม้ผูเว้ย โอ้โห อะไรอ่ะ คุณลุงเทวคุณปู่ทวดเทวดาเขาบอกว่ามันจะมีปีศาจมาจับเรานะฮะให้ระวังนะฮะ อะไรอ่ะ ชักจะน่ากลัวเลย มันเริ่มน่ากลัวนะเนี่ย ผีเสื้อครับบอกให้เราไปทางนี้ อ๋อทางกลิ่นมันกลิ่นมันไปทางนู้นเหรอแต่เราไม่สามารถไปได้นะครับมันมีต้นเถาวัลย์มาบัง อะไรอะทุ่งแห่งความหม่นหมองนะฮะ แสดงว่านี่มันเป็นนรกแน่เลยอะ อะไรครับเนี่ย อะไรอะ หวัดดีครับ เป็นแฟรี่เหรอ ตกใจครับโอ้ยนี่เหรอ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อย่าเห่า อย่าเห่าอย่ามันได้ยิน ผมต้องไปหาพ่อ บอกว่าโอ้ เอ้ามึงจะเอาทำไม มาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเฮ้ย วิ่ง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 ไหนวะ ป่ายความบิดเบี้ยวนะฮะเดี๋ยว อะไรอะ ว้ายเหี้ยโอ้ย เดี๋ยวตาอ๋อเดี๋ยวให้แฟรี่นำทาง นี่ทางนี้ครับเอ้ยโอ้โห ทางโอ้โห ทางนี้โอเคพอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว แน่กระโดดเหรอ ว้าว ว้าวเอ้ยเรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ ไม่ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับไปครับ โอ้นำทางให้เรานะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาวะเอาวะ ทางนี้ครับ แฟรี่เขาจะเป็นไกด์นำให้เรานะกระโดดครับต่อไป วับโอเค วับโอ้สวยครับสวยกระโดดทีนะฮะ โอเค ทางนี้นะ กระโดดครับ ว้าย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 กระโดดโอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหซิกแซกมีซิกแซกกระโดด เฮ้ยกระโดดโอ้โห โอ้มันเป็นตัวล่าวงแหวน เขามันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ วงแหวนวงแหวน เข้ามาในถ้ำนะฮะ คุณแฟรี่จะพาผมไปไหนครับเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้ยที่พักพิงของภูตนะฮะ อะไรอ่ะ เลียให้น้องนะฮะ งงกำลังคิด อ๋อมันมีเนื้อเรื่องเหรอ มีน้องหมามานะครับ น้องก็ทำงานกินน้ำเนาะลำ น้ำนะฮะยังไงต่อ อ้าว ราชาแฟรี่แน่เลยตัวเนี้ย โดนจับครับ โอ้อย่าบอกว่าราชาเหรอ โดนจับใส่ตะเกียงนะ อ๋อเอาพวกแฟรี่มาใส่ตะเกียงครับ เป็นเชื้อเพลิงเป็นตะเกียงอะไปเป็นตะเกียงไฟนะฮะ น้องร้องอะ ไม่ใช่ราชาหรอกน่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่านะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมไปช่วยนะฮะหาเรื่องแล้วครับไอ้น้อง <laughs> อุ้ยชอบใจนะฮะ ไปครับ ไป เมื่อก่อนที่นี่มันเมื่อก่อนทุ่งที่นี่มันเคยได้ไง นะครับสดใสแต่ตอนนี้คือเหี่ยวเฉาไปนะฮะ เอ้ยนั่นแน่ ไม่ไว้ใจครับขอกระโดดข้ามไปก่อนละกันคืออะไรไม่รู้นะอ๋อมันเป็นลำธาร อ๋อมันเป็นลำธารนะฮะตรงนี้ ยังไงครับยังไง พาเราไปไหนอะ อะไรให้เราขุดเหรอ อ๋อ แล้วไงต่อ อ้าว <laughs> นี่ครับก็ขุดตรงนี้หาทางเข้าหรือเปล่า โอ้นี่หรอที่เก็บแฟรี่นะฮะ เดี๋ยว ไอ้นี่เฮ้ยชอบอันเนี้ย มัน <laughs> ยังไงอะ เดี๋ยวผมเข้าใจแล้วฮะ อ๋อให้เราไปหาเนาะ เดี๋ยวเปิดเร็วเปิดเร็ว มันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวหลบอ๋อหลบได้ หลบ อะไรอ่ะ ว้าย เร็ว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 ใช่ไหมใช่ไหม ถูกใช่ไหมใช่ไหม มันยั่วอยู่หรอไม่เอาเราไม่ยั่วอยู่นะฮะ อุ้ยมันสงสัยแล้วครับ โอ้ไฟตะเกียงดับไง เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้น มันวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เร็วเร็ว อ๋อเราสามารถยั่วยูได้ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อเวลาที่น้อง fairy อะนะครับกำลังเปิดตะเกียงอะแล้วมันจะเดินเข้าแล้วมันจะเดินเข้ามาหาใช่ปะแล้วก็ยั่วยูเพื่อเป็นการล่อนะครับ เบี่ยงเบนความสนใจไงให้มันมาหาเรานะฮะ เราเจอ fairy แล้วครับอีกตัวหนึ่งนะเร็วๆๆๆไปครับไปครับไปครับ เย้ ดูดิดูดิ อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้โห <laughs> ไปครับไปครับรักเราใหญ่เลยอะเราไปช่วยนะฮะ อะไรอะเดี๋ยวอะไร โอ้ รอไม่ไหวนะออกมาหานะ <laughs> น่า นี่ช่วยผมบ้างสิผมช่วยเรานะ งงอ๋อรักนะฮะผมต้องไปหาพ่อนะฮะ กำลังคิดอยู่ครับ อย่าบอกว่าเคยเจอเหรอ แห้งแล้งไปนะฮะ เมื่อก่อนเคยเป็นป่าสีเขียวขจีไง โอ้ตอนนี้กลายไปว่า แห้งแล้งไปเรียบร้อยนะครับ โอ้ต้นเถาวัลเอ้ยต้นเถาวัลย์มันเหี่ยวเฉาตุยไง นะฮะ อ๋อคือเราต้องไปเปิด ลำธารเหรอ คิดออกแล้วนะฮะว่ายังไง ตามไหมครับ Let's go ยังไงอะ อะไรครับเนี่ย ให้เราขุดเหรอ ให้เราเคลียร์ทางให้เราเคลียร์ทาง แสดงว่าจะเปิดต้นน้ำไง ขึ้นไปทางนี้อะ อ๋อ นะครับ เฮ้ยกระโดดไปถึง อ๋อเขามีบอกนะว่าเราจะต้องกระโดดนะ กระโดดเกิน ไปครับนี่แจ๋วฮะเคลียร์ทางครับ นี่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ฮะ นี่ไม้แค่นี้ไม่คณามือผมหรอกครับ ยังไงต่อไปทางไหนครับนี่ร้องเพลงใหญ่เลยชอบใจนะฮะนำทางครับพี่ ยังไงครับไปทางนู้นเหรอ ยังไงยังไง อะไรอ่ะ อ๋อ อย่าบอกว่าให้เรากระโดดนะ ใช่แน่เลย <laughs> ว้าวเสร็จแน่ <laughs> ตัวเมฆกันเลยคิดหาย นี่ฮะ โอ้ดัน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 งัดออกงัดก็ เรียบร้อยนี่ โอ้โห เชโด เรียบร้อยครับกลับมาเป็น ทุ่งหญ้าเขียวจีต่อแล้วฮะโอ้โหแต่มันสวยมากเลยเนาะ โลก <laughs> ที่ว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะ เออ เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่สะบัดขนเป็นสะบัดขน ยังไงครับตามแฟรี่ไป โอ้อ้าวทำไมตรงนี้มันจะเป็นนั่นอยู่วะ ยังไงโอ้ ยังไม่หมดนะครับ คือยังไงอ่ะมันต้องมีต้นตอนะฮะ คิด โอ้นึกถึงความทรงจำเก่านะฮะ <laughs> ตัวเล็กแต่ใจตัวเล็กแต่แรงเยอะนะฮะ นี่ อุ้ย หลุดมือนะฮะ โอ้โห จะพ่อเรานี้ถึงกับพ่อของน้องนี้ถึงกับ เหนื่อยเลยฮะ <laughs> น้องนี่มันสุดจริง คิดถึงภาพ ครั้งคราวนี่อะไรไงคือไง ว้าว อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าจะกลายร่างนะ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรวะ หมาไรเดอร์เหรอ อย่าบอกว่าควบแฟรี่ไปด้วยนะ พวกมึงเข้าใจกันสี่ตัวกูยังไม่รู้เลยคืออะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่ครับ เหมือนว่าตัวเรามันเป็นเราบรรทุกน้ำไปไง ให้เราทำให้พื้นที่แถบนี้เป็นสีเขียวจีนะฮะ เฮ้ยหลบมันหลบมัน นี่ครับ ระวังตัวนู้นครับระวังยักษ์ แล้วเวลาน้ำมันมีหลอดน้ำหมดด้วยนะ อ๋อเฮ้ยเติมน้ำตรงไหนอ๋อนู่นครับมันมีจุดเติมน้ำอยู่ ไปครับไปครับไปเติมน้ำนี่น้ำหมดครับไปเติมน้ำ นี่ ต้องทำให้หลอดเต็มเนาะ ถ้าเกิดเราวิ่งไปใกล้มันจะเป็นไงอะว้าย มันวิ่งเข้ามาได้ ไม่เป็นครับ เราไม่ต้องกลัวมันฮะ มันวิ่งตามเราไม่ทันอยู่แล้วหนอ ไปครับ ไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ตามเราไม่ทันนะ ยังไงยังไง หลบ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  เรียบร้อยครับไปเขตอื่นกันดีกว่า 97% ใกล้ละใกล้ละ 100% โอ้ยหลบหน่อยครับหลบหน่อย นี่เรียบร้อยครับ ยังไงต่อ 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 นี่ครับ เราทำให้ทุ่งหญ้ากลับมาเขียวขจีแล้วฮะ เกมภาพมันสวยนะ โห ชมต้องชมจริงๆ ตบมือฮะ ภาพมันสวยมาก ภาพสวยอะ มันเล่นแล้วมันดูสบายตานะครับ โอ้ไอพวกจับวงแหวนเทวดานี่ก็หายไปเรียบร้อยฮะ นี่ ยังไงครับทวันยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดมครับดมยังไงครับ เอ้า กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นี่ นั่นนั่นนั่น มาซุกมาซุก น่า แสดงว่านี่มันน่าจะเป็นทุ่งเอาไว้ให้พวกน้องๆเล่นกันแน่เลยอะแล้วแบบว่ามันเหมือนโดนยึดไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ทุ่งแห่งความหม่นหมองนะฮะ กลายเป็นฮะทุ่งแห่งความสดใสนะฮะ นี่ ไปครับไปครับ อย่าบอกว่าแฟรี่3ตัวนี้ตามเราไปด้วยนะ นี่ครับ หาพ่อต่อนะฮะ พาน้องไปหาพ่อต่อ เรียบร้อย ยังไงยังไง ส่งเหรอ มาส่งเหรอ <laughs> นี่ครับกินเราต้องไปทางเงี้ยตามเราไปไหมไปครับ ไม่ตามเราไปเหรอ อ๋อโอเคไหนเรากลับไปดิ ยังอยู่นะฮะเอาละครับผมคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจคลิปของผมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ